ที่ช่างชาติทำการ ปรับแต่งนมหนูนะพี่น้องนะเนี่ยอย่างนี้นะ เห็นไหมทะลุข้างล่างเนาะนะ เนี่ยช่างชาติก็เอาตะกั่วนะหยอดเข้าไปในรูนะแล้วก็ทำรูใหม่นะพี่น้องนะ วิธีทำรูใหม่ก็คือเอาให้เล็กเท่าปลายเข็มนะเนี่ย ปลายเข็มนะเข็มหมุดนะเห็นไหม กล้องช่างชาติจะไม่ชัดนะพี่น้องนะเพราะว่าโทรศัพท์เขาเก่ามากแล้ว ช่างชาติรอให้ <coughs> ผ่านอะไรบางอย่างเราก็เอาเงินตรงนั้นไปซื้อนะเราจะไม่ไปลงทุนมหามโหฬารนะพี่น้องนะ ยังไงก็ดูไปก่อนนะพี่น้องนะอดใจนิดนึงนะ แล้วก็เรามาไล่เข็มนะเนี่ย เข็มอย่างนี้นะ หลังจากเราทำการเปลี่ยนนมหนูแล้วไอ้นี่ไม่ใช่นะใช้ไม่ได้นะอีกเครื่องหนึ่งของเขามี2เครื่องช่างชาติเอามาลองแล้วตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่า อีกเครื่องเก่าอ่ะที่มันติดเครื่องมาน่ะมันมีปัญหาตรงที่มันเร่งไม่ขึ้นนะแล้วก็สะดุดกินหัวเทียนนะ กินแน่นอนแล้วน้ำมันลงเกินเนี่ยช่างชาติก็พยายามปรับแต่งล้างทำความสะอาดก็ใช้ไม่ได้หรอก เนี่ยเข็มอันนี้เข็มลูกลอยนะก็เปลี่ยนนะ เอาจากไอ้ตัวเนี้ยเปลี่ยนให้แต่ไอ้เครื่องนั้นเสียนะนี่นะเข็มลูกลอยนะเปลี่ยนให้เขาไปดูยังไงว่าเสียพี่น้องเนี่ยไอ้ตรงนี้เขาจะเป็นลูกยางนะ ถ้ามีรอยควันกลมๆลึกๆเนี่ยทิ้งได้เลยนะแต่ตัวนั้นเขานูนเยอะเขาไม่กลมนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าหลังจากเปลี่ยนนมหนูแล้วเป็นยังไงนะเรามาดึงดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เนี่ย ดึงดูเลยพี่น้องนะ เรามาเร่งดูนะเนี่ยว่าจะแรงแค่ไหน นะ นะพี่น้อง นะ นะ ตามนะ นะ โอเคพี่น้องนะก็คือเดี๋ยวช่างชาติอธิบายนะก็คือ การที่เราจะทำงานนะ เขาไปใช้แล้วนะมันอื้อเร่งอื้อคือน้ำมันลงเกินนะเวลาเร่งก็จะสะดุดนะ แล้วก็เร่งไปอื้อลมเขาเข้าไม่ทันอ่ะเนาะอากาศอ่ะนะแล้วเขาก็ไปจุกอยู่ในเครื่องแล้วก็ตีขึ้นหัวเทียนนะ หัวเทียนก็บอดนะหลังจากหัวเทียนบอดแล้วก็ เร่งก็เร่งเยอะด้วยกินน้ำมันก็กินน้ำมัน ไม่ออกอย่างนี้ทีนี้ช่างชาติก็เคยซ่อมนะ ขบูเสียจะเปลี่ยนให้เขายังไงก็ลองซ่อมให้เขาก่อนเนาะถ้าเปลี่ยนได้ก็จบเลยไงแล้วช่างชาติไม่มีอะไรก็เลยต้องซ่อมเท่าที่เราซ่อมได้ ถ้าเขาไปใช้โอเคโอเคถ้าเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ก็ต้องให้เขาเปลี่ยนขบูทิ้ง ถ้าตั้งไฟนะเช็คเครื่องอะไรเดี๋ยวเช็คระบบน้ำมัน ไม่เป็นไรนะไฟก็ตั้งให้หมายแรงนะ มันมีปัญหาที่ขบูแล้วขบูลูกนี้ชาติเคยซ่อมไปนานแล้วใช้ได้ไปนานแล้ว แต่ล่าสุดมาตกน้ำไง พอตกน้ำเสร็จปั๊บพอมาซ่อมอีกไม่ได้เลยต้องทำการไล่นมหนูใหม่เนี่ยตอนนี้ไล่แล้วนมหนูแล้วนู่นวิ่งเข้าป่าไปแล้ว ไล่แล้วก็ฉีดยาเลยเอาฉีดเลยมันวิ่งเข้าป่าไปแล้วนมหนูนะเขาเรียกไล่นมหนูนะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่างชาติเพื่อให้ช่างชาติได้มีกำลังใจในการทำคลิปคอมครับพี่น้อง